ก็สวัสดีนะครับเ,เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทุกไทยพาเที่ยวสายเที่ยวอืมก็ตอนนี้อยู่บนวัดภูม่านฟ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นมุมที่สวยที่สุดของวัดภูม่านฟ้านะยามตะวันตกดินนะฮนะดวงอาทิตย์ก็กำลังจะรับขอบฟ้าพอดีจะดูตอนพอเพที่วัดภูม่านฟ้าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวรอดูดูด้วยกันครับก็นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะไปหมดแล้วครับเหลือรถอยู่สี่คันห้ากคันมีเบนซ์คันนั้นเข้ามาก็เข้าใจว่าคนแถวนี้แหละครับเขาก็จะเป็นจิตอาสามาทําความสะอาดปราสาทลงปู่หินนะเพราะว่าเห็นเขาถือไม้กวาดไม้ถูพื้นถือน้ําถือเครื่องฉีดไป พวกนี้เขาไม่ได้จ้างก็เหมือนเรามาทำความสะอาดวัดตามบ้านเรานั่นเลยครับอันนี้ก็อยู่สะแจ้วมางานขาวดำใกล้ๆก็เลยมาเที่ยวบางคนพูดขมินอยู่ครัก็แสดงว่าสะแจ้วก็เดินขมินเลยนะครับให้ดูมุมโพเพ ย่ำค่ำครับผมดูคลิปคนอนึ่นก็ตากแดดถ่ายเหมือนกันย่ำค่ำค่ำนี้ยังไม่เห็นคลิปใครมาถ่ายตอนโพเพตอนมืดจะเป็นยังไงมุมนี้สวยที่สุดนผมจะคึงอยู่มุมนี้รถก็เข้ามาทำความสะอาด ลวงพ่อท่านถามวันนี้อีกว่าไม่หนักหรือสามเครื่องเ <c oughs> ขาเคยอายตอบอยู่ไปเจออยู่นิดนึงก็ถือว่ามีบุญอยู่ในหน่อยท่านก็ไปเดินตรวจงานเนี่ยตรวจงานผมไม่กล้าเดินตามนะครับเพราะว่าเป็นการลบกวนก็เลยไม่กล้าตามเรา ผมเห็นลักครังมีรูสี่รูมองจากตรงนี้ผมไม่เคยเห็นผ่านมาตกลงเป็นรูหรืออะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลงไปใกล้ๆผมจะไปสังเกตดูนะครับอันนี้สำหรับมุมข้างบนก็สวยสุดอยู่ประมาณนี้ละมั้งเนาะครับก,ก็คงจะลงไปเลยนะครับเดี๋ยวลงไปเดินดูข้างล่างก่อนมืด ปั๊บหนึ่งจะได้อีกคลิปหนึ่งยามโพเพว่าจะสวยงามขนาดไหนฮะสำหรับข้างบนก็คงพอแค่นี้นะที่ผมลงมาเมาื่อสักครู่จากนม,มบนก็ไม่สูงกว่ากันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลงไปเดินสวนข้างล่างยามโพเพจะสวยขนาดไหนมีคนบอกว่าเวียนหัว ผมเอากล้องไปเร็วอะ่ะอันนี้ลองถ่ายแบบช้าแล้วนะพี่ๆก็มาถ่ายไม่ลงเฟซบุ๊กก็ยูทู e เหมือนกันแหละนี่่ะขึ้นมาละมีสวนนะครับผมมองลงมาจากข้างบมผมนึกว่าะระกังเป็นรูสี่รูอะ่ะ ระฆังสวรรค์นะไม่ไม,ไม่ไม่ใช่รูครับเป็นปิดทองไว้อยู่อยู่ข้างบนทำไมมองเห็นสี่สี่แต่พอมาข้างล่างเห็นสองรูอันนี้เป็นระฆังสวรรค์นะบอกว่าเมืองสีหานครสิงสิงมิสิงหานคร อันนี้ก็ข้างในคงจะไม่เดินเข้าไปแล้วนะครับให้ดูขั้นนอกข,ข้าวๆลูกลูกบอกว่าห้ามเดินพี่สวัสดีครับีบ <c oughs> ่ใ,ใช่ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวพ <c oughs> ี่ทำช่องไหม ผมไม่ได้ทำโอเหรอครับทำหรอกเหรถ่ายเป็นแบบสมัครเล่นครับอยู่ไหนครับพี่อยู่อัุชยาครับโหนี่มีมาเที่ยวหรือมาอะไรผมมาธุระที่ทำธุระใหญ่โุราะแล้วก็ก็เลยเลยอีกุ่งนี้ก็จะกลับอัุชยาอ๋อเคยมาครั้งนึงแล้วผมมาสี่ครั้งแล้วเดี๋ยวจะไปบุญบ้งไฟพนมไพรก็เลยผ่าน เดือนละสามสี่ครั้งใช่ไหมใช่ฮะรวมทั้งทางคาสิโนเดือนเดือนละครั้งะนะทางนี้ทางหนึ่งก็สิบวันก็เที่ยวสิบวันก็เล่นเปตองประมาณนั้นน่ะไปอย่างนั้นตลอดเลยเหรอครับผมผมเคยดูคลิปพี่แต่ผมว่าผมไม่เห็นหน้านั้นในคลิปพี่อ่ะก็ไม่เห็นหน้าอันนี้ก็ไม่เห็นหน้าสักนนคลิปเลยวันนี้ <laughs> เขามีคนบอกว่าเขาไม่เขาไม่ได้ไม่ดูหน้าคนนะยังกัหลอนังหนาเขาคอมเมนต์มาฝากกดติดตามด้วยนะพี่ครับเดี๋ยวนี้ทั้งเฟซทั้ง YouTube แล้วครับไม่่แน่ใจว่าผมกดติดตามไปหรือยังเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีครับครับกดระฆังตัวบนนั่นแหละขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะยุทธยา อันนี้เขามีจิตอาสามาทําความสะอาดนะครับในองค์ตัวปราสาทปิดแล้วนะครับเข้าไปทางหน้าเนี่ยนี่เขาก็ทําความสะอาดที่แท่นบูชาเป็นเป็นคู่สามีภรรยานะนี่เนี่ยเขาก็จะเช็ดแช่กระจกประมาณนั้นแต่ตอนนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะเขาก็จะไปเช็ดแช่กระจกอะไรประมาณโอ้มุมนี้ก็สวยขอสักภาพถึง ตอนนี้จับภาพในตัวได้แล้วนะครับไม่ต้องออกจากวิดีโอไปถ่ายภาพโอ้ยมุมกลางตอนเย็นนี้สวยงามจริงๆนะไม่อยากทิ้งไปเลยนะพี่น้องให้ดูให้ดูข้างหน้านะครับนี่ก็อีกจุดนึ่งพวกใส่แก้วกลับแล้ว จะไม่เข้าไปข้างในแล้วนะครับจะวาดให้ดูแต่ด้านหน้านีเ่ยทำไมทะเบียนร,ราชบุรีมาจากใส่แก้วเขามางานขาวดำเกียรติศักดิ์เคลี้ยงลือรู้กันทั่วประเทศแล้วครับวัดภูมานฟ้ามาจากทุกที่ใครมาใกล้ก็ได้แวะมาดูมีีจุธยา มาที่มัวใหญ่เลยมาเลยเห็นบ่กก็รู้กันผ่านสื่อนี่ี้นะครับ YouTube เท่าที่ดูแล้ววันนี้เอาสักคุ้มเลยฮะสามชั่วโมงอยู่นี่รอถ่ายเนี่ยตอนเย็นไม่เคยมายามเย็นพี่สีก็เลยายจุดยามเย็นนี่สวยงาม มุมในสวยผมก็จะจับภาพออกเหมือนกันอตรงนี้แบบจะหมดนะครับพี่น้อง หมดไม่ได้ครับหมดไม่ได้ช่วงเวลาสำคัญ มุมนี้สวยมากยามตะวันตกครับ ก็มีคนมาทําความสะอาดภราสาทหลวงปูหินแต่ข้างในปิดแล้วนะครับเป็นคนนอกที่มาช่วยทําความสะอาดต้องมีกล้องวงจรปิดแล้วนะครับก็คงจะดูแลผ่านกล้องประมาณนั้นแองผมยืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่ก็เห็นแล้วนะครับมีคนเห็นมีคนดูกล้องอยู่จะให้ดูเพราะว่า มันโอกาสจะได้มายามเย็นอย่างนี้อาจจะไม่มีไม่มากหรืออาจจะไม่ได้มาประมาณนั้นนี่ครับแสงสวยมากครับเป็นแสงที่สวยมากอันนี้ก็มีคนมาทำความสะอาดนะกิตอาสาเนมาทำบุญนี ไม่ได้จ้างนะครับม,มาเองรุ่นนี้ขี่รถเบนซ์มานะครับมาทำความสะอาดเดียวคงอยู่แถวๆนี้อี่งแสงสวยมากไนงะงามหลายแสงมีแคนตัดหลายอย่างหลายสี สีสวยมากแสงสวยมากยามนี้จะจับภาพเอาพร้อมเลยนะครับตอนนี้จุดในสวย จะไม่ตามไปจับข้างนอกนี่ครับพอเข้ากล้องมาสวยมากกล้องสามตัวนี่สีไม่เหมือนกันเลยอันหนึ่งเริ่มเมืดแล้วยังสว่าง ตามพบคําที่วัดภูม่นฟ้าสวยครับมุมนี้ก็สวยมาก องค์ลูบวิง360ง่ง3า0้อยหองศาอาจจะไม่เดินเดินแถมทายแป๊บหนึ่งครับพระพุทธรูปสวยครับ พยายามโดนแสงตอนเย็นเข้ากล้องมาสวยมากสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเมื่อสักครู่เจอพี่คนนึงเขามาจากอายุธยาก็มีเยอะอยู่ครับถ้าเข้าไปดูในไลน์ก็มีดูแต่ไม่เขาไม่ได้ติดตามก็ผ่านหน้า YouTube ไปอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูนะเห็นผมเห็นข้างบน ปราสาทเริ่มติดไฟเลยนะครับเออใช่พ่พอก,ก็ไม่ได้สังเกตละมีสปอตไลท์ส่องขึ้นสู่ยอดยอดปราสาทนะครับไม่รู้ปราสาทตรงอื่นมีหรือเปล่าทางด้านในมีแต่ก็คงจะไม่ได้เน้นใสให้สวยงามแล้วมั้งครับเท่าที่ดูเห็นแล้ว เหมือนทางเหนือวัดแสงแก้วโพธิญาณน,นะครับเวลาอย่างเงี้ยคนยิ่งเข้าไปเที่ยวเยอะเพราะวะ่าให้เวลาน้อยเกินไปปิดสองทุ่มพอเย็นลงเขาติดไฟหลากสีสันแต่งให้เข้ากับเงาของต้นไม้เข้ากับสวนสวยงามมากแต่เขาให้เวลาคนน้อยเกินไปนะครับที่วัดแสงแก้วโพธิญาณสำหรับยุคนี้ก็คง ลาจากจากลาเพียงเท่านี้จริงๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ